ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ
มันจะ ร้อนนะ
ทางนั้นเจ้าต้องไล่จากข้างล่างเนี้ยกระตึบขึ้นไป หรือจะปีนขึ้นตรงนี้ก็ได้ อ่ะมาครับ FC เมื่อกี้ก็
เอามาน้องมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม
หลังจากปล่อยคลิป พี่เอก สุดดีใจนะครับ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย่
เนื่องจากว่าไป
ไล่ไปไล่ไป
นับนะฮะในส่วนของหลังคาใหม่ ปรากฏว่าเหมือนจะพอเหมือนจะมีลุ้นอยู่ ยังไงเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นไปตามที่คาดไว้หรือเปล่าเนาะจะได้ปิดงานหลังคาไหมวันนี้ ซึ่งหลายคนก็ลุ้นใจจดใจจ่อไปด้วยกันเนาะว่า อยากจะให้ปิดงานหลังคา นะฮะเร็วๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเราก็ มุงนะฮะด้านหลังเสร็จไปแล้วหนึ่งแถว กำลังเข้าสู่แถวที่สองซึ่งเป็นแถวสุดท้าย
ขึ้นแล้วมันดีหมดแหละ
คุณสลับก่อนคุณ
ฮะ
สลับได้กองกลาง ตรงนั้นก็สลับกันได้
นี่ในซี
ถึงไหมไอ้นู้นมีป่ะ
ได้
นี่
สลับใช่ไหม
พี่นายก็
คุณอย่านั่งนี่มันแอนนะเวลายิง
ฮะ เหรอ
อ่า
นั่งแล้วแอร์
ใช่
ได้ป่ะ
นี่เนาะ
<laughs>
อะไร อะไรกัปตัน อะไรคุณทำอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
คำล่องตูด
<coughs> นี่กัปตันมีลุ้นครับ
ตัวเดียวแหละต้องขึ้นอ่ะที่เหลือไม่ต้อง
เหลืออีก ไม่กี่แผ่นละ
หมดแล้วแบต
ประมาณ
ฮะ หมดแล้วเหรอ
แบตหมดป่ะมีแบตสำรองอยู่นะ
คุณ แบตสำรองเอา
อ่ะ อันนี้ก่อนไหม
กูอะไรผมรบกวนหน่อย เอาแบตสำรองสว่านไฟฟ้าที่ชาร์จอยู่ที่เสาอะ รบกวนถอดไหมผมหน่อย
หักนะคุณจะเป็นนี่
ตรงนี้พี่นายขอโชว์เดี่ยวนะ อย่างนี้ผมเอื้อมยิงง่ายก็ได้พี่นายยิงตรงกลางไล่มา
ได้ ได้
เดี๋ยวผมเอื้อมยิงขอบให้พี่เอกยิงหัว
คนละตัวเลย
อ่ะฮะไอตัวเขียวมันใช้ได้ไหม
ได้อยู่
อ่ะก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวคนละตัวกันเลย
เปลี่ยนแบบ แต่รอตรงนี้ ก็สีดีๆนี่เองอ่ะตัวบางอ่ะ
นี่ FC
ใช่
ของเราก็
นี่แบบโอ้โหแบบ
อยู่กันด้านบนนะตอนนี้
มั่นใจอ่ะมั่นใจเห็นแล้ว
มั่นใจ
นี่
สุดยอดจริง
มั่นใจ มันไม่บุบ
ขอบพระคุณมากๆ
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับทาง
มันไม่บุบนะ
ครับผม
เฮียปิงเนาะที่
ครับผมขอบพระคุณเลยครับผม
เมตตาแล้วก็สนับสนุนนะ หลังคาดีๆมาให้
เราต้องมีผ้าไหม
พี่เอก นะครับได้ใช้
ครับผม เช็ดเพราะว่าตรงนั้นมันไม่โดน
เพราะว่าทำให้พวกเราเนี่ยทำงานได้คล่องขึ้นนะครับ
ได้
แล้วเราต้องมีผ้าใช่ไหม
เพราะปกติเนี่ยพี่นายจะไม่กล้าขึ้นไปนั่งแบบนี้นะ
ถ้าให้นี่ก็ให้เขาเช็ดข้างล่างเลยก็ได้ก่อนเราขึ้น
แต่โดนหลังคานี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหพี่นายขึ้นสบายเลย
เหรอ
ไม่มีแอนไม่มีอะไรเลยนะทุกท่านเดินคล่องเลย
อันนี้ ย้ำว่าต้องเป็นคนหุ่นดีแบบผมเท่านั้นนะ
ใช่ไหม ถ้าหุ่นอ้วนๆเหมือนผมเนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับ FC
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
โอ้มาแล้วเหรอ
มาไม่ถึงละทางนู้น
ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเบ็ดให้ก่อนผมเลยผมรบกวนอีกรอบนึงไอ้ชาวานตัวเขียวนี่ให้ผมหน่อย
อ่ะผมเช็ดก่อน ยังไง ผ้ามาก่อน
เสียงอะไร นี่ FC ก็ อะไรให้ทำไม
มันต้องเปลี่ยน นี่ก่อน
เอายังไม่เปลี่ยนเหรอ
ใช่
เอ้าทำไมไม่เปลี่ยน
ดึงไม่ออกเมื่อกี้
เฮ้ย
ผมจะ
เหรอ
อันนี้ผมฝากลงไว้ให้ละ
ยิงไหมตรงนู้นหรือไง
ใช่เดี๋ยวผมยิงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาแผ่นต่อไป
มันหัวมันไม่ค่อยดีตัวนั้นอ่ะหัวมันโยกเยก
มันไม่ดูดนะ ต้องถอดแม่เหล็กไปใส่ของผมหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ซื้อใหม่ดีกว่า20 บาทเอง <laughs> ไม่ได้เอาอันนี้
ในหัวนี่เหรอ
เดี๋ยวลองดูก่อน
เอาป่ะหัวป่ะ กัน
ครับ
มีเหร
ชิงเลย
เปลี่ยนนะ
อย่อเฮ้ยมีของดีก็ไม่บอก
เพิ่งซื้อมา
โอ้โห
เห็นว่ามันมีแล้ว2 อันนี่ไง จัดเลยนี่
มาเดี๋ยวผมทำให้ไหม
80 บาทนะตัวเนี้ย85เลยเนี่ย
ของแท้นี่นะ
ซื้อมาเมื่อเช้า
ของผมตัวนั้นผมซื้อมา200
อันนี้น่าจะทิ้งได้แล้วล่ะ
โอ้อย่าไปทิ้งนะพอไม่มีก็มองหาได้อยู่นะ
เก็บใส่กล่องไว้ก่อน
โอ้ทั้งนั้นก็ดีเลยมันมีอันนี้อยู่นะคุณ น็อต มันชอบ มันชอบออกตรงนั้นอ่ะ
นี่ FC มาสว่านคนละตัวกันเลยทีนี้ ลุยเลย3จุดนะผมอยู่ท้ายพี่นายอยู่กลางพี่เอก
โอ
กัปตัน
อยู่หัว้ครับ
ไม่ต้องยิงก่อนก็ได้พอแล้วมันนั่นแหละอันเดี๋ยวรอประกบอีกตัวหนึ่งค่อยยิงรอยต่อ
โอเค ยิงตัวเป็นตัวเนาะ
อ่ะ
มางั้นเอาเลย
ไปมาขึ้นแผ่นใหม่เลยป่ะ
เลยก็เลย
เจ้ายาวๆเลยบ่
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ยาวเลย
ปิดเลยไป
ลงคลิปตรงนี้เลยผม
อยู่บนนี้เน็ตแรงอยู่แล้ว อุ้ยตกใจตัวเอง
เอ้าเน็ตอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
เจ้าเสื้อโทรศัพท์ไอ้เลย
โกโกไลผมรบกวนแผ่นหน่อยครับ เดี๋ยวรอโกโกไลส่งแผ่นขึ้นมาครับพี่
ทำไมมันเด้งๆครับผม
ผมอยู่ ท้ายพี่นายอยู่กลางพี่เอกอยู่หัวไล่เรียงหน้ากระดานกันมาเลยมันจะไวขึ้นนะครับทุกท่าน
ทำไมมันเด้ง เฮ้ย ใช่เปล่านะ
ไม่โดนนะทำไม
เหล็กหรือเปล่า
ครับผม
เดี๋ยวรอก่อนนะ FC
ครับ
ต้องมาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหม
ถูกฝั่งไหมน่าจะถูกอยู่เนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะโกไล
มีหรือเปล่าที่ยิงไม่โดนนะคุณ
ส่งแล้ววิ่งเลยนะ น่าจะตรงนั้นแหละ นั่นแหละใช่แหละตัวนั้นแหละ
โกไลปล่อยเลย
นั่นแหละขยับลงอีกหน่อยนึงแจ๋วเลย
ไม่ขยับแล้วเนาะ
ระวังนะพี่เอกระวังหัวนะ
ครับผม
นี่หลายคนจะง่ายนะพี่ เอาเลยไหม
แบบนี้นะ คือล็อกตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว วัดท้ายเพิ่ม
ให้พี่วัดตรงนู้นแล้วก็ล็อกนะครับ
เดี๋ยวพี่เอก
พอเราถึงจะเริ่มได้
เดี๋ยว ตัวนี้มันฝนจะรั่วหรือเปล่าตรงนี้นี่
มันเยอะ
เยอะอยู่นะเลยครึ่งอยู่นะ เอาลงล่างดีกว่าตัวนี้ แผ่นนี้เอาลงล่างดีกว่า
ทับล่างบอก
ไม่รู้เหรอ มีนะ
ได้ไหม
อย่างนี้ดีกว่า
โอเคจัดไป
เพื่ อความไม่รั่ว
นะฮะ
ไม่สวยทั้งมัน
ดีดีดีคิดเหมือนผมเลย
เดี๋ยวแผ่นต่อไปค่อยตามเดิม
เพราะเรา กลัวมันรั่วเนาะ
ใช่มับนี่เลยตรงเลยมานี่นะโอ้อยู่อย่างนี้มันตรงดีเนาะ
เจ้านั่งตรงพอดีเลย
เออ
ยิงเอายิงเอาได้เลยนั่นแหละ
ยิงเอาเลยสบายเลยนี่
เอาผมยิงได้เลยไหมนี่
ครับนี่มีนะ
นะผมจะยิงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
วัดก่อน จอ
เอาไหม
โอเคเอา
เอากินเลยพี่นาย
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวเลย
ผมไม่ค่อยถึงเนาะ ผมไม่ค่อยถึงนะพี่นาย
เหรอ ผมใช่ไหม
ผมน่าจะได้ยิงตัวรองอ่ะ ตัวนั้นมันเอื้อมไกล มันสุดแขนก่อน
กัปตันก็ข้ามมายิงตรง
นี่ไหม
เลนนี้
เนาะ
นะจะตรงไหมดูดิ
ตรง
นี่ หรือว่าจะเว้นนี่บอก
ไม่ได้รอยต่อเว้นไม่ได้
ไปต่อเอาหมดเลย
เอาหมดเลยบอก
ใช่
โดนไหมกะว่าโดนไหม น่าจะโดน
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ได้อยู่เนาะนี่เนาะ
ใช่กินเรียงมาเลย ผมเอื้อมกินกลาง
ตรงกลางนี้เว้นได้ สลับกันล่องข้างล่างกับตรงกลาง
มา น็อต
น็อตเหรอ
แล้วน็อตอ่ะ
เหลืออยู่ กินทุกตัวเลยใช่ไหม
เฮ้ย ไหน นี่ถือว่าล่องกลางใช่ไหมอีกคนล่องแถวสองยิงนี้อีกคนนึงยิงฝั่งนี้อย่างเงี้ยอย่ายิงแถวเดียวกันสลับกัน
เดี๋ยวนี้
อันนี้ได้แล้วไม่เป็นไรพอแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
พอแล้วบอก
ไหนกระดกไว้นะ
กระดกนิดหน่อย
กระดกก็ยิง
กิน
ถ้าไม่กระดกก็ข้ามเลย
โอเค สวย
เนี่ย สมมติว่า เส้นนี้ใช่ไหมยิงนี้เส้นล่างช่องนี้สลับกันอย่างเงี้ย
เส้นนี้ยิงนี้เส้นล่างมายิงนี้
สลับกัน
เส้นล่างนี้ก็คือไม่ต้องยิงทุกอันใช่ไหม
สลับอันนี้ไม่ต้องแล้วรอยิงรอยต่อแล้วเดี๋ยวเราไล่ใหม่
เข้าใจแล้ว หรือเปล่า เอาเลยไหมเล่นทางนั้นก่อนบอก
เอาเลย ได้ไหม ตัวนี้มันจะเหลือใช่ไหม เรายิงรอยต่อตรงนี้มันจะกระดกเนาะโอเคเดี๋ยวยิงก่อนเดี๋ยวค่อยไล่ใหม่ก็ได้
นี่บอก
เออยิงนั่นเลยเดี๋ยวเราค่อยไล่ใหม่
ยิงนี่เออ
โอเค
ขยับขึ้นมาอีกหน่อยไหม มันเออ
สวย FC ตอนนี้งานก็ยังคงดำเนิน ไปข้างหน้าแบบเรื่อยๆทุกท่านนี่ เห็นไหม
เฮ้ย
ฝั่งนู้นเสร็จมาหมดแล้วครับ
ไปดูน็อตใน
เหลืออีกไม่กี่แผ่นนะด้านนี้
ลังในกล่องนี้ว่ามี
เราก็จะเสร็จกันแล้วนี่เหลือนิดเดียว นะครับวันนี้มีลุ้นได้ปิดงานนะในส่วนของหลังคา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ